สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมก็จะมาต่อขนตาให้ลูกค้านะคะ
แอมก็จะใช้ขนตาเบอร์ M แล้วก็เบอร์ S นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเทปกาวที่ปิดขนตาล่างไว้นะคะ เพื่อไม่ให้กาวที่ติดขนตาบนและขนตาล่างติดกันนะคะ แอมก็จะใช้เบอร์ M นะคะ ต่อที่หางตาก่อนนะคะ แอมต่อขนตาให้ตัวเองได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ กาวใช้ดีมากเลย อยู่นานมาก ไม่แสบตาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เคือง อยู่นานมากเลยค่ะ เป็นการต่อขนตาถาวรนะคะ